ใครๆก็บอกว่าขมิ้นชันคือสุดยอดอาหาร ใครๆก็เชื่อว่าเคอร์คูมินคือสารสีทองที่สามารถรักษาได้ทุกสิ่ง แต่ถ้าคุณกำลังกินขมิ้นตอนท้องว่าง คุณอาจกำลังทำลายกระเพาะอาหารของตัวเองให้เป็นแผล และถ้าคุณกำลังกินยาแล้วยังคงกินขมิ้นอย่างสบายใจ คุณอาจกำลังเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยง นี่คือ สาม ข้อผิดพลาดร้ายแรงถึงชีวิตในการใช้ขมิ้นที่พวกเราหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณลุงคุณป้าผู้สูงวัยกำลังเผลอทำอยู่ทุกวัน เราปฏิบัติต่อขมิ้นราวกับว่ามันคือทองคำบริสุทธิ์เพื่อสุขภาพ เราใช้มันด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ย เชื่อว่ามันเป็นยารักษาสารพัดโรคตั้งแต่โรคกระเพาะไปจนถึงโรคกระดูกและข้อ แต่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็คือ หากใช้ผิดวิธีทองคำบริสุทธิ์ชิ้นนี้ อาจกลายเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดอันตราย เป็นพิษที่ค่อยๆบ่อนทำลายสุขภาพของเราอย่างเงียบๆ ในวิดีโอนี้จะมาเปิดเผยรายละเอียดของ สาม ข้อผิดพลาด ที่พบบ่อยที่สุดที่คนนับล้านกำลังทำอยู่ ซึ่งเป็นข้อผิดพลาดที่เปลี่ยนเคอร์คูมินจากพันธมิตรผู้ยิ่งใหญ่ ให้กลายเป็นศัตรูของกระเพาะอาหารนอของเลือด และแม้กระทั่งของไต และโปรดมั่นใจว่าคุณจะอยู่จนถึงวินาทีสุดท้ายของวิดีโอ เพราะมีของขวัญพิเศษ ของขวัญล้ำค่าสำหรับสุขภาพของคุณโดยเฉพาะ นั่นคือคู่มือฉบับสมบูรณ์เกี่ยวกับเมนูทองคำ เจ็ด วัน ที่จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากคุณสมบัติต้านการอักเสบของขมิ้นในขณะที่ยังคงความปลอดภัยสูงสุด เป็นคู่มือที่เราได้รวบรวมมาอย่างพิถีพิถัน หากคุณรู้สึกว่าหัวข้อนี้สำคัญจริงๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ขมิ้นทุกวัน โปรดหยุดสักครู่ กดปุ่มชอบและแบ่งปันวิดีโอนี้ทันที การกระทำเล็กๆนี้ของคุณ อาจช่วยชีวิตใครบางคนจากผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงได้ ข้อผิดพลาดแรก และเป็นข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุด อันตรายที่สุดสำหรับกระเพาะอาหารของคุณ นั่นคือการใช้ขมิ้นตอนท้องว่าง เป็นที่ทราบกันว่ามีคุณลุงคุณป้าหลายท่าน มีนิสัยชอบดื่มผงขมิ้นผสมน้ำผึ้งหนึ่งแก้วในตอนเช้าตรู่ ทันทีที่ตื่นนอน หลายคนคิดว่า นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเคลือบกระเพาะอาหาร เพื่อทำความสะอาดลำไส้ และเพื่อให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารทั้งหมดจากขมิ้น แต่ต้องขอบอกเลยว่า นี่คือความเข้าใจผิดมหันต์เราต้องเข้าใจธรรมชาติของขมิ้นเสียก่อน ตามศาสตร์การแพทย์แผนโบราณและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ขมิ้น หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารออกฤทธิ์อย่างเคอร์คูมิน มีคุณสมบัติร้อน และมีฤทธิ์กระตุ้นอย่างรุนแรง ลองนึกภาพกระเพาะอาหารของคุณหลังจากไม่ได้กินอะไรมา แปด ชั่วโมงตลอดทั้งคืน มันอยู่ในสภาวะว่างเปล่า และเยื่อบุกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นชั้นป้องกันกระเพาะอาหาร กำลังอยู่ในสภาวะที่บอบบางและไวต่อความรู้สึกมากที่สุด เมื่อคุณนำสารที่มีฤทธิกระตุ้นรุนแรงอย่างขมิ้นเข้าไปในทันที มันจึงไม่ต่างอะไรกับการที่คุณเทผงพริกหนึ่งช้อน ลงบนแผลสด มันจะกระตุ้นต่อมในกระเพาะอาหารให้หลั่งกรดไฮโดรคลอริก หรือที่เราเรียกว่ากรดในกระเพาะอาหาร ออกมาอย่างพุ่งพรวดในทันที ความเข้มข้นของกรดที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันนี้ จะกัดกร่อนเยื่อบุกกระเพาะอาหารที่บอบบางนั้น ความรู้สึกแรกที่คุณจะได้รับคือ อาการแสบร้อนกลางอก ท้องไส้ปั่นป่วน และปวดแสบปวดร้อนอย่างรุนแรงบริเวณลิ้นปี่ หากคุณมีอาการกระเพาะอาหารอักเสบเพียงเล็กน้อย นิสัยนี้จะทำให้อาการแย่ลง และหากคุณยังคงทำนิสัยนี้ต่อไปเป็นเวลานาน มันจะนำไปสู่การเป็นแผลในกระเพาะอาหารอย่างรุนแรง แน่นอน เคยมีกรณีศึกษาหนึ่ง คุณป้าชื่อสมศรี อายุ หกสิบ ปี อยู่ที่กรุงเทพมหานคร เธอฟังเพื่อนบ้านบอกว่าการดื่มขมิ้นผสมน้ำผึ้งตอนท้องว่าง สามารถรักษาโรคกระเพาะได้ ดังนั้นเธอจึงดื่มแก้วใหญ่ทุกวันด้วยความภาคเพียร ผลลัพธ์คือเพียงแค่สองเดือน จากที่มีอาการอักเสบเพียงเล็กน้อย เธอกลับกลายเป็นแผลในกระเพาะอาหารลึก จนทำให้มีเลือดออกในทางเดินอาหารและต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน นั่นเป็นบทเรียนราคาแพงมาก แล้วทางแก้คืออะไร ง่ายมากครับ คือต้องกินขมิ้นพร้อมอาหาร หรือทันทีหลังอาหารเสมอ เมื่อมีอาหารอยู่ในกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่มีแป้ง พวกมันจะทำหน้าที่เป็นกันชนที่สมบูรณ์แบบ ชั้นกันชนนี้จะป้องกันไม่ให้ขมิ้นสัมผัสโดยตรง และระคายเคืองต่อเยื่อบุกระเพาะ และยังช่วยปรับสมดุลของกรดที่หลั่งออกมา และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของขมิ้นขึ้นอีกนับหลายสิบเท่า นั่นคือการใช้ขมิ้นร่วมกับไขมัน โปรดจำสิ่งนี้ไว้ให้ดี เคอร์คูมิน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของขมิ้น เป็นสารที่ละลายในไขมันไม่ใช่ในน้ำ หากคุณเพียงแค่ผสมผงขมิ้นกับน้ำเปล่า ร่างกายของเราจะดูดซึมได้เพียงส่วนน้อยมาก อาจจะน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะถูกขับออกไป แต่เมื่อคุณใช้มันในมื้ออาหารที่มีน้ำมัน เช่น เมนูไก่ทอดขมิ้น หรือเพียงแค่ผัดขมิ้นกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อย ก่อนนำไปประกอบอาหาร ความสามารถในการดูดซึมเคอร์คูมิน สามารถพุ่งสูงขึ้นถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ นั่นคือวิธีใช้ขมิ้นที่ชาญฉลาด และปลอดภัยที่สุดสำหรับกระเพาะอาหาร เรามาถึงข้อผิดพลาดที่สอง ความผิดพลาดที่เกิดจากความคิดที่ว่ายิ่งมากยิ่งดีของพวกเรา นั่นคือการใช้ขมิ้นในทางที่ผิด โดยใช้ในปริมาณที่สูงเกินไป คนไทยเรามีคำพูดว่าของดีกินมากไปก็กลายเป็นพิษ และนี่คือความจริงอย่างที่สุดสำหรับขมิ้น คุณลุงคุณป้าหลายท่านคิดว่าในเมื่อขมิ้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่าดีขนาดนี้ มันช่วยต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระดีต่อสมอง ถ้าอย่างนั้นเราก็ใช้มันเป็นสองเท่า สามเท่าของปริมาณที่แนะนำไปเลย จะได้แข็งแรงเร็วขึ้น หายป่วยเร็วขึ้น ว่าแล้วก็ใส่ขมิ้นลงในทุกเมนูอาหาร ตั้งแต่แกง ผัด ต๋อม แถมยังดื่มผงขมิ้นแก้วใหญ่อีกวันละ สองสาม แก้ว พวกเขาไม่รู้เลยว่าการรับขมิ้นเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่มากเกินไป โดยเฉพาะการใช้ผงขมิ้นเกินกว่า สอง ช้อนชาต่อวัน หรือเทียบเท่าประมาณ หกถึงแปด กรัม และทำต่อเนื่องเป็นเวลานาน อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงอย่างยิ่งยวด สอง ประการ ปัญหาแรกคือนิ่วในไต ทำไมการใช้ขมิ้นมากจึงทำให้เกิดนิ่วในไต คำตอบอยู่ในสารที่เรียกว่าออกซาเลตอออกซาเล ในขมิ้นมีปริมาณออกซาเลตค่อนข้างสูง เมื่อออกซาเลตเข้าสู่ร่างกายหากอยู่ในระดับปานกลาง มันจะถูกขับออกทางปัสสาวะ แต่เมื่อมันมีมากเกินไปเนี่ย มันจะไปรวมตัวกับแคลเซียมในปัสสาวะ ก่อตัวเป็นผลึกแคลเซียมออกซาเลตผลึกเหล่านี้ ซึ่งในตอนแรกมีขนาดเล็กมาก แต่พวกมันเหมือนเศษแก้วชิ้นเล็กๆ ที่จะไปสะสมอยู่ในไต และวันแล้ววันเล่า พวกมันก็สะสมตัวกันจนใหญ่ขึ้นกลายเป็นก้อนนิ่วในไต ก่อให้เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงหรืออุดตันท่อทางเดินปัสสาวะ ปัญหาที่สองนั้นเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ แต่กลับอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ นั่นคือการขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็ก ทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง นี่คือสิ่งที่น้อยคนนักจะบอกคุณนอเคอร์คูมิน ในกลไกการทำงานอย่างหนึ่งของมัน มีความสามารถในการจับตัวกับโมเลกุลของธาตุเหล็กในอาหารที่เรากินเข้าไปอย่างเหนียวแน่น มันสร้างสารประกอบเชิงซ้อนที่ลำไส้เล็กไม่สามารถดูดซึมได้ ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าคุณจะกินเนื้อวัวมากแค่ไหน หรือกินผักใบเขียวเข้มมากเท่าไหร่ ร่างกายก็ยังไม่สามารถดึงธาตุเหล็กจากอาหารเหล่านั้นได้ เคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง คุณลุงสมชายอายุ เจ็ดสิบ ปี ท่านรู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย ผิวพรรณซีดเซียว เดินขึ้นบันไดแค่ชั้นเดียวก็หอบแล้ว ท่านคิดว่าเป็นเพราะวัยชรา แต่เมื่อไปตรวจสุขภาพและตรวจเลือด แพทย์พบว่าท่านมีภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กในระดับรุนแรง เมื่อสืบหาสาเหตุก็พบว่าท่านใช้ผงขมิ้นมากเกินไปมาตลอด หก เดือน ด้วยความหวังว่าจะรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมอ ทันทีที่คุณลุงหยุดใช้ขมิ้นในปริมาณสูง ค่าธาตุเหล็กและฮีโมโกลบินในเลือด ก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ เห็นไหมครับว่าเส้นแบ่งระหว่างคุณกับโทษนั้นช่างบางเหลือเกิน ทางแก้ในที่นี้ก็คือความพอดีสำหรับผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดี เพียงแค่ หนึ่ง ช้อนชาเล็กๆต่อวัน หรือประมาณ สามถึงสี่ กรัม ก็เพียงพอแล้วที่จะได้รับประโยชน์ต่อสุขภาพอันยอดเยี่ยมของมัน จำไว้ว่าความสม่ำเสมอในการใช้อย่างต่อเนื่องทุกวันสำคัญกว่าปริมาณที่ใช้ในครั้งเดียวอย่างมหาศาล และข้อผิดพลาดสุดท้าย ข้อที่สาม นี่คือข้อผิดพลาดที่อันตรายที่สุด น่ากลัวที่สุด เพราะมันสามารถคุกคามชีวิตของคุณได้โดยตรง ในชั่วพริบตา นั่นคือการใช้ขมิ้นร่วมกับยา โดยเฉพาะยาแผนปัจจุบัน ผู้สูงอายุหลายท่านต้องกินยารักษาโรคเรื้อรังวันละ สองถึงสาม ชนิด เช่น ยาลดความดันโลหิต ยาลดไขมันในเลือด ยาเบาหวาน ยาต้านการแข็งตัวของเลือด แล้วพอได้ยินว่าขมิ้นดี ก็เลยใช้ขมิ้นเพิ่มเข้าไปด้วย โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังสร้างปฏิกิริยาระหว่างยาที่อันตรายถึงชีวิต นี่เป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งยวดครับ ทำไมล่ะครับ เพราะขมิ้นนั้นโดยตัวของมันเองทำหน้าที่เป็นยาละลายลิ่มเลือดตามธรรมชาติที่แรงมาก มันมีฤทธิ์ที่ยับยั้งการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด หรือก็คือป้องกันไม่ให้เซลล์เม็ดเลือดจับตัวเป็นก้อน ฤทธิ์นี้อาจดีสำหรับคนทั่วไปเพื่อป้องกันลิ่มเลือดอุดตัน แต่มันคือหายนะ หากคุณกำลังใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือที่เรียกว่ายาละลายลิ่มเลือด เช่น วาร์ฟาริน warfarin โคลพิโดเกรล โคลพิโดเกรล หรือแม้แต่ยาแอสไพรินขนาดต่ำ แปดสิบเอ็ด มิลลิกรัม ที่คุณลุงคุณป้าหลายท่านใช้เป็นประจำทุกวันเพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง เมื่อคุณรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน ฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือดจะถูกคูณเข้าไปอีก สองเท่า สามเท่า มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจงใจปิดระบบเบรกฉุกเฉินของเลือด ความเสี่ยงในการเกิดภาวะเลือดออกจะสูงมาก อาจเป็นเลือดออกใต้ผิวหนัง เลือดออกในทางเดินอาหาร เลือดออกในกระเพาะอาหาร หรือที่อันตรายที่สุดคือ เลือดออกในสมองนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมองและเสียชีวิตได้ เพียงแค่มีดบาดเล็กน้อย หรือการกระแทกเบาๆ ก็อาจทำให้เลือดไหลไม่หยุดได้ อันตรายยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ขมิ้นยังได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด หากคุณกำลังกินยารักษาโรคเบาหวาน การใช้ขมิ้นเพิ่มอาจทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณลดต่ำลงเกินไป ทำให้เกิดอาการหน้ามืด ตาลาย เหงื่อออกตัวเย็น ใจสั่น หรือแม้กระทั่งสับสนและหมดสติได้ มันยังทำปฏิกิริยากับยาลดกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลงอีกด้วย ดังนั้นทางออกสำหรับข้อผิดพลาดนี้ จึงไม่ใช่การปรับเปลี่ยนด้วยตัวเอง ไม่ใช่การเว้นระยะเวลาการกินยา แต่เป็นทางออกเดียว และเป็นข้อบังคับ นั่นคือการปรึกษาแพทย์ทันที หากคุณกำลังใช้ยาใดๆอยู่ ไม่ว่าจะเป็นยาตามใบสั่งแพทย์หรือยาที่ซื้อเอง ก่อนที่จะต้องการเพิ่มขมิ้นเข้าไปในมื้ออาหารของคุณ คุณจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ที่กำลังรักษาคุณอยู่ มีเพียงแพทย์เท่านั้นที่เข้าใจสภาวะโรคและยาที่คุณใช้อยู่ เพื่อให้คำแนะนำที่ถูกต้องที่สุดว่าควรใช้หรือไม่ และหากใช้ควรใช้ในปริมาณที่ปลอดภัยเท่าใด โปรดอย่าได้ประมาทกับสุขภาพของตัวเองเป็นอันขาด ดังนั้นเราได้ร่วมกันเรียนรู้เกี่ยวกับ สาม ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยมาก แต่กลับอันตรายอย่างยิ่งยวดในการใช้ขมิ้น ขอสรุปอีกครั้งเพื่อให้ทุกท่านจดจำหนึ่ง ห้ามกินขมิ้นตอนท้องว่างโดยเด็ดขาด ควรกินพร้อมหรือหลังอาหารที่มีไขมันเสมอ สอง อย่าใช้ในปริมาณที่มากเกินไป เพียงหนึ่งช้อนชาเล็กๆ ต่อวันก็เพียงพอแล้ว อย่าหลงเชื่อความคิดที่ว่ายิ่งมากยิ่งดี และ สาม ที่สำคัญที่สุด ห้ามใช้ขมิ้นร่วมกับยาแผนปัจจุบันใดๆ ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาละลายลิ่มเลือดอย่างแอสไพริน และยารักษาโรคเบาหวาน ควรปรึกษาแพทย์ของคุณเสมอ ขมิ้นเป็นของขวัญอันล้ำค่าจากธรรมชาติ เป็นทองคำเหลวเพื่อสุขภาพ แต่มันจะเป็นทองคำที่แท้จริงก็ต่อเมื่อเราใช้มันด้วยความเข้าใจและปัญญา และตามที่สัญญาไว้ตอนต้นวิดีโอ ขอมอบของขวัญพิเศษให้กับผู้ชมที่รักของช่อง นั่นคือเมนูทองคำ เจ็ด วัน นี่คือคู่มือฉบับสมบูรณ์ ที่รวบรวมอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ เพื่อแนะนำวิธีนำขมิ้นไปประกอบในมื้ออาหารประจำวันอย่างชาญฉลาดที่สุด เพื่อต้านการอักเสบเสริมสร้างสุขภาพ โดยที่ยังคงปลอดภัยต่อกระเพาะอาหาร และไม่ก่อให้เกิดปฏิกิริยากับยา เพื่อรับของขวัญชิ้นนี้ฟรี เพียงแค่คุณทำตามขั้นตอนง่ายๆ โปรดแสดงความคิดเห็นข้างล่างวิดีโอนี้ด้วยคำว่าอยากได้เมนูทองคำ ทีมงานของเราจะเห็น และส่งคู่มือนี้ให้คุณ หากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์และมีคุณค่า โปรดกดปุ่มชอบอีกครั้ง และแบ่งปันให้เพื่อนๆ และคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้ที่ต้องใช้ยารักษาโรคเป็นประจำทุกวัน และแน่นอนอย่าลืมกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้พบกันอีกในวิดีโอถัดไป มาไขความจริงเรื่องสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุขและแข็งแรงยิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับฟัง สวัสดี